วันนี้ปุ๋ยหมักจากต้นกล้วยทั้ง 4 แบบนะครับครบ 20 วันแล้ว วันนี้ครูจะพามาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าแต่ละแบบนั้นมีการทำงานหรือมีการย่อยสลายอย่างไรนะครับ มาดูเริ่มจากอันนี้ครับถ้าจำกันได้ วงนี้ตั้งแต่เดิมนั้นจะเป็นปลอกล้อยาง 2 วงซ้อนกันนะครับ ความสูงจึงเท่ากับ 2 เท่าของวงอื่น แต่วันนี้นะครับครบ 20 วันแล้ว นี่ครับนี่คือผลของการย่อยสลายนะตอนนี้ก็ เมื่อตอนที่ครบ 10 วันนั้นก็จะครูถอดออกไปปลอกหนึ่งมันก็จะเต็มประมาณนี้ ตอนนี้ครบ 20 วัน มันก็ยุบลงไป วงนี้จะแตกต่างจากวงอื่นตรงที่ครูใช้รำข้าวในการเป็นอาหารเสริมให้กับ จุลินทรีย์ที่อยู่ใน ทั้งมูลวัวแล้วก็ที่อยู่ในต้นกล้วยนะครับ ก็ให้ผลออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูวงนี้กันต่อครับ ส่วนวงนี้นะครับ ไม่มีรำข้าว ก็ยุบลงไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะแต่วงนี้ครูใส่หน่อกล้วยเข้าไป ไม่ใช่หน่อกล้วยโทษทีต้นกล้วยเข้าไปเต็มวง ตอนนี้ก็ยุบลงไป เปรียบเทียบก็คือเท่ากับอันนี้แล้ว นั่นแปลว่าการให้รำเพิ่มเป็นการช่วยกระตุ้นในการย่อยสลายได้มากกว่าหรือดีกว่านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีผลอะไรมากมายนักนะครับ ถ้าเกิดบางท่านที่ไม่มีรำก็สามารถไม่ต้องให้ก็ได้นะครับ ก็เป็นอินทรีย์วัตถุ 3 ส่วน มูลวัว 1 ส่วน แล้วก็ความชื้นก็ให้เฉพาะน้ำก็พอนะครับมาดูเปรียบเทียบ 2 วงนี้ ทีนี้วงนี้อันนี้ไม่ใช่วง อันนี้เป็น ทำในตะกร้าเดี๋ยวครูพามาดูครับ วงที่ทำในตะกร้าแต่เดิมนั้นท่านจะจำกันได้นะครับเอาแต่วงนี้ดูเนื้อปุ๋ยแล้วค่อนข้างแห้ง เพราะว่ามันมีการสูญเสียความชื้นด้านข้างได้ วงนี้แต่เดิมนะครับ ถ้าท่านจำกันได้ วงนี้เนี่ยครูใส่เข้าไปค่อนข้างพูนเลยนะครับครูมีรูปเปรียบเทียบจากอดีตนะครับ ค่อนข้างพูนเลย วันนี้ยุบลงไปครึ่งตะกร้า แต่ความชื้นสิครับความชื้นสูญเสียไปเยอะ ดังนั้นจึงมีส่วนอีกหลายส่วนที่ยังไม่มีการย่อยสลายเพราะเนื่องจากอย่างที่ว่านะครับ ความชื้นมันสูญเสียไปกับ ช่องว่างที่ รอบๆตะกร้าเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยใน 10 วันเราก็ต้องมาดูกันบ่อยๆฉะนั้นตรงนี้เนื้อของ อินทรีย์วัตถุที่เราทำเป็นวัสดุในการย่อยสลายเนี่ยในการทำเนื้อปุ๋ยเนี่ยมันจึงไม่ค่อยย่อยเมื่อเปรียบเทียบกับวงนี้วงนู้นนะครับทีนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งที่เราหมักเอาไว้คือเราหมักไว้ในกระสอบใช่ไหมครับเดี๋ยวเอามาดูก่อน มาดูตรงนี้เลยครับนี่คือกระสอบที่เราใช้หมักเมื่อคราวที่แล้วถ้าท่านจำกันได้มันจะค่อนข้างอยู่ประมาณนี้นะครับ3ใน1ใน3โทษ มันจะอยู่ประมาณ2ใน3ของกระสอบตอนนี้เหลือกองแค่นี้แล้วเรามาดูข้างในอันนี้ที่เราผสมรำข้าวด้วยนะครับ ก็คือเอาส่วนของ ส่วนที่เป็นรำข้าวส่วนที่เหลือก็มาบรรจุใส่กระสอบนี้นะ เพื่อที่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเพื่อนๆในการ ทำปุ๋ยหมัก ดูเนื้อปุ๋ยกันครับ ระหว่างที่มีการหมักเนี่ยครูก็มาพลิกถุงอยู่เรื่องประจำนะครับ นี่นะครับ เนื้อปุ๋ยก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ ก็ ความชื้นก็ยังมีอยู่เยอะทีเดียวนะครับก็ใกล้เคียงกับ วงแรกเพราะว่าเนื้ออาหารเขาจะเหมือนกันเนาะ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ การย่อยสลายยังไม่จบสิ้นนะครับเพราะนี่เพิ่งจะได้20 วันเองเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวครูจะได้เอาจากในถุงเนี่ยไปเทรวมกับ ในวงนู้นเลยนะครับเพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่เราก็พอจะทราบกันแล้วนะว่ามันสามารถเป็นไปได้นะครับนี่คือ20 วันแต่หลังจากที่เราเอาไปหมักรวมกันแล้วเนี่ย30 วัน40 วัน50 วันและ60 วันนะครูจะพามาดูเป็นระยะระยะนะครับนี่เมื่อวงมันยุบออกไปอย่างนี้แล้วเนี่ย ทางที่ดีเราควรที่จะเอามาไว้รวมกันเลยดีกว่าเพื่อจะได้ไม่สิ้นเปลืองพื้นที่นะครับแต่ว่ามีเพื่อนท่านหนึ่งแนะนำไว้ว่าถ้าหากว่าเราสามารถพลิกกลับกองได้หรือนำมาคลุกเคล้ากันใหม่ มันจะเกิดผลได้ดีกว่านี้ก็น่าเชื่อถือนะครับเดี๋ยววันนี้ครูก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งเลยแล้วก็หมักรวมกันไปเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยๆมาดูอีก30 วันนะครับครบ30 วันแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาก่อน นี่ครับ <coughs> ก็เอากระมัง ผสมปูนนี่แหละ แล้วต่อไปเราก็เอาไอ้ตะกร้านี้เลย ลงไปผสม ในส่วนของเนื้อต้นกล้วยข้างล่างก็ยังเปียกชื้นอยู่นะครับมันจะเป็นเฉพาะข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับทีนี้ต่อไปอันนู้นก็จะใช้จอบแล้ว ดูวงนี้ ความชื้นยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความชื้นแต่สิ่งที่น่าห่วงคืออากาศอากาศคือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการช่วยในการย่อยสลายนะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากนะครับคือการเจาะกองปุ๋ยเนี่ยเจาะเพื่อ2ประโยชน์คือ1เจาะเพื่อเติมน้ำกับ2เจาะเพื่อให้มีช่องว่างหรือมีอากาศแทรกเข้าไปได้เพื่อที่อากาศเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการย่อยสลายอันนี้วงนี้คือวงที่ใส่ รำข้าวเข้าไปด้วยนะ ทีนี้ก็หมดห่วงแล้วนะครับว่าไม่มีรำข้าวทำยังไง ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ทีนี้เราก็มาคลุกเคล้าส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนแล้วเราก็ หมักไว้ด้วยกันเลยอาจจะคลุกยากนิดนึงเพราะเนื่องจากมันมีความชื้นสูงแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนคลุกก็เหนื่อยแล้ว <laughs> หมดแรงแล้วทำไปครับ ผลลัพธ์มันออกมาเรามองเห็นอยู่แล้ว ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการทำเกษตรของเรานะ เหงื่อออก นี่แหละครับ ถึงต้องใส่บัฟเลย เหงื่อมันเข้าตา โหปริมาณเยอะพอสมควรใส่2วงนี้อาจจะต้องต่อขึ้นอีกเหมือนเดิมแล้วมั้งนะเอาไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็แค่นั้นเดี๋ยวเราก็จะหมักต่อไปอีก40วันนะครับ เดี๋ยวถ้าวงเดียวหมดก็เอาวงเดียวดีกว่าเนาะ จะพูนวงพูนๆเดี๋ยวมันก็ยุบอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาผ้ามาคลุม แล้วเอาล้อ มาปิดไว้เหมือนเดิม นี่ อีก10วันมาเจอกันครับ